ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน ถ้าหลวงตาเดินไปถึงนครพนมเมื่อไหร่ไม่มากก็น้อยคิดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ได้จะว่าล้านก็มากเอาแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่นะ บางคนที่จะถามว่าหลวงตาทำไมไม่ใส่รองเท้า เดินธุดงค์ ตั้งแต่บวชมาหลวงตาออกพรรษาแล้วไม่ได้ใส่รองเท้า เดินเท้าเปล่า หลวงตาเห็นว่าเกิดปัญญาขึ้นมาบอกว่าบอกตัวเองว่า เกิดมาแล้วไม่ได้แบกรองเท้ามานี่เรามาตัวเปล่าแค่ผ้ามาด้วย เนาะ มีใครแบกรองเท้ามาไหม ไม่มีแค่ผ้ามาด้วย เป็นผู้หญิงก็แค่ผ้ามาเป็นผู้ชายก็แค่ผ้ามามาก็มาตัวเปล่า ไปละทีนี้ล่ะเอาไปได้ไหม กองอยู่เหมือนเดิม มีสามคู่สี่คู่ด้วยเนี่ย จริงอันนี้เนาะ ว่าหลงสมมติ อันนี้หลวงตาคิดว่ามันเป็นของสมมติให้เราคิดว่าเราเกิดมาเรามีแค่นี้บอกตัวเองว่าลูกเอ้ยเรามีแค่นี้เราใช้แค่นี้นะ อย่าไปหลงของสมมติ เราอยู่แค่นี้เราก็ใช้แค่นี้เดินได้ เดินมาจากจังหวัดภูเก็ตหลายวันแล้วก็ยังมาถึงสกลนครของเราหลายกิโลแล้วพันกว่าแล้ว เนี่ยเดินได้ คนที่ใส่รองเท้าไหวไหม ไม่ไหว นะใส่หัวแล้วก็มี ยอมแพ้ ตายลักษณะนี้ก็เลยไม่ใช้ ตายก็ไปแล้วเขาเอาไปไม่ได้ มีใครเอาอะไรไปได้บ้างไหมเข้าของเงินทองที่ฝากไว้ในธนาคารได้หลายล้านรถลามาช้าง บ้านเรือนหลังใหญ่ๆเอาไปได้ไหมยศถาบรรดาศักดิ์ แม้แต่ร่างของเราก็ถูกเขาไปเผาไปทิ้งมันไม่มีสาระแก่นสารอะไรเห็นลักษณะนี้ก็เกิดความเบื่อหน่าย ในธาตุสี่ขันธ์ห้าอันนี้ ไม่หลงสมมติ ของสมมติว่ารองเท้านั้นรองเท้านี้ บางทีสวมใส่แล้วเอ๊ะไปงานอันนี้มันไม่สมศักดิ์ศรีก็เปลี่ยนคู่ใหม่อีกก็มีเนาะ เป็นทุกข์ ของสมมติอยู่กับสมมติให้มันเหนือสมมติอยู่กับโลกให้มันเหนือโลกอยู่กับกิเลสให้มันเหนือกิเลสอยู่กับธรรมให้มันเหนือธรรมจะเป็นเป็นทาสของมันทุกวันนี้มันขี่คอเหมือนกับช้างนั่นแหละกิเลสขี่คอจะจูงไปไหนก็จูงไปเหมือนกับวัวกับควายลากไปจูงไปเพราะเราโง่ ตัววิชามันโง่ หลงเชื่อว่ารูปกับนามนี้เป็นตัวตนทำให้เกิดสังขารการปรุงแต่งขึ้นสังขารทำให้เกิดวิญญาณวิญญาณทำให้เกิดรูปนามรูปนามทำให้เกิดอายตนะอายตนะทำให้เกิดผัสสะผัสสะทำให้เกิดเวทนาเวทนาทำให้เกิดตัณหาตัณหาทำให้เกิดอุปทานอุปทานทำให้เกิดภพภพทำให้เกิดชาติชาติทำให้เกิดรูปขันธ์ รูปขันธ์ทำให้เกิดการแก่เจ็บตาย เมื่อสัตว์ตายไปพร้อมกับวิชา สัตว์ก็เริ่มตั้งต้นใหม่ หมุนเวียนต่อไปตามวงเวียนแห่งการเกิดดับ ทำให้สัตว์และมนุษย์เกิดตายตายเกิดเรื่อยไป จนกว่าวิชาจะดับ เกิดวิชาเกิดปัญญาขึ้น มนุษย์จึงหยุดเกิด เพราะเมื่อตายไปไม่มีอวิชชาเป็นเหตุแล้ว ก็จะไม่เกิดสังขารอันเป็นผล เมื่อไม่มีสังขารอันเป็นเหตุ ก็จะไม่เกิดวิญญาณ และก็จะไม่เกิดอะไรอะไรต่อไปอีก เปรียบเหมือนบุคคลยกสวิตช์ไฟฟ้าขึ้น กระแสไฟฟ้าก็จะหยุดทันที ฉะนั้น ดับอวิชชาซะ ตัวมันโง่ เกิดวิชาเกิดปัญญาขึ้นมา มันก็จะไม่โง่ ก็จะเป็นคนฉลาด รู้เท่าทันเหตุการณ์ รู้เท่าทันกิเลส ไม่หลงสมมุติ หลวงตาเลยไม่ใช้ แต่ปานนั้นก็ยังมีคนอยากได้ ถ้ามีรองเท้า ก็ยิ่ง ไม่นานเขาก็ขโมยเอาละ ไปเหยียบตรงไหนมีรอยเขาก็เอามือไปกวาดเอาใส่ถุงพลาสติกไปเอาไปทำไม เอาไปเป็นมงคลแน่ แค่รอยเขายังอยากได้ ทุกวันนี้ก็เหมือนกัน เดินตามถนนมาเอามือไปเช็ดเท้าไปลูบเท้าผ้าไปเช็ดเท้า ไปลูบเท้าแล้วก็มาเช็ดหัวตัวเองเช็ดหน้าตัวเอง ถ้ามีรองเท้าไปถอดไว้ตรงไหนเขาก็ยิ่งเอาละ นี่ไม่ได้หรอกตาวัด จริงด้วยนี่เนาะ ตาเลยไม่ใช้ อาการที่สองปัจจัยไม่รับคือไม่เอาเงิน อันนี้เขามีมากก็ทุกข์มาก มีน้อยก็ทุกข์น้อย ไม่มีก็สบาย นอนไหนก็สบาย ไม่กว่าคนจะไปขโมยเอาอะไร ถ้ามีมากเอาประกองไว้ในสนามนี้ สักรถสิบล้อหนึ่งให้รถตามนอนเฝ้า รถตามไม่เอา ว่าเขาจะมาเชือดคอถ้านอนหลับ แล้วก็เข้าเวรกันทั้งวันทั้งคืน เดินอยู่นั่นแหละ ก็เป็นทุกข์ ไม่เอาซะดีกว่า ไม่มีก็สบาย นอนไหนก็หลับสบาย เนาะ ประการที่สามยานพาหนะไม่นั่ง คือไม่ขี่รถ ทำไมไม่ขี่รถ เพราะว่าเราสมาทานธุดงควัตรแล้ว ไม่ขี่รถ มาเดินด้วยเท้า แล้วก็เดิน แต่บางคนที่มนต์หลวงตาจะไปไหน ผมจะไปส่ง ไปวัดไหน บางคนหลวงตาไม่ได้นั่งรถ หลวงตามาเดินธุดงค์ด้วยเท้าเปล่า ขออนุโมทนาบุญด้วยนะ ท่านเข้าไป อันนี้ ประการที่สี่สันอาสนะเดียว คือสันมื้อเดียว สันหนเดียวแล้วก็จบ ญาติโยมก็มีสามมื้อ เนาะ มื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อเย็นด้วย ผลมันมีเท่ากัน หลวงตาเห็นลักษณะนี้ ผลมันเป็นอย่างไร อยู่ได้วันเดียวเท่ากัน ตื่นเช้ามาก็กินเหมือนกัน ไม่ใช่ว่ากินสามมื้อสันสามมื้ออยู่ได้สามวันไม่ใช่ ตื่นมาก็กินเหมือนกัน หลวงตาก็สันเหมือนกัน วันนี้เช้าก็บิณฑบาตก็สันเหมือนกัน อยู่ได้วันเดียวเท่ากัน เดินก็ได้หลายกิโล อันนี้ ทีนี้ผลเสียญาติโยมเสียเงินซื้อกับข้าวด้วย เสียเวลาที่เขาทำกับข้าวด้วย จริงไหมโยม น่าจะใช่ หลวงตาเลยไม่ฉันฉันมื้อเดียวก็อยู่ได้ ประการที่ห้านอนไม่มีกฎไม่มีมุ้งไม่มีเต็นท์ไม่มีผ้าห่มไม่มีหมอน ทำไมไม่ใช้กฎไม่ใช้เต็นท์เหมือนพระธุดงค์รูปอื่นท่าน ตาเห็นว่าเป็นของหนักเนื้อถ้าแบกไปมากก็เป็นภาระเลยไม่เอาไป ไปแค่นี้ก็ สบายเบากายเบาใจ เหมือนกับนกไปมีแต่ปีกขมางก็ไปหากินผลไม้ต้นนั้นต้นนี้หมดแล้วก็ไปหากินต้นอื่นพรุ่งนี้เช้าก็หากินอยู่ที่นี่แหละสนามหญ้าของเรานี่แหละ ฉันพระตาอย่างเสร็จแล้วก็ไป เนาะแต่ที่ธุดงค์ต่อไปมาหากินบ้านอื่นอีก มันก็เบากายเบาใจแต่บางคนพระธุดงค์ที่เดินผ่านมาเดินสวนกันวันนั้น แบกกด แบกแบกเต็นท์ เหลือใจบนละอื่นด้วย มาเนาะมานั่งแล้วเอาวางไว้หลวงตาว่าโอ้ยังแบกกดแบกเต็นท์อยู่เนาะพระธุดงค์ท่านก็เดินคนเดียว มากราบว่าจะกราบหลวงตาหลวงตาไม่ให้กราบไม่ต้องกราบอย่ากราบ หลวงตารู้แล้วว่าท่านกราบได้ไม่ให้กราบถ้าหลวงตาให้คนอื่นกราบก็แสดงว่าหลวงตานี้ยกระดับตัวเองขึ้นมาเราเป็นนักปฏิบัติไม่ต้องให้ใครกราบถ้าเราให้คนอื่นกราบก็แสดงว่าเรานี้ยังถือตัวยังยกระดับตัวขึ้นมาว่ากูนี่ ดับตัวนี้ซะรู้ทัน อย่าให้คนอื่นกราบเพราะเรามีศีลเท่ากัน ถ้าเราให้คนอื่นกราบแสดงว่านี้เรายังพองตัวยังยกระดับตัวขึ้นมาว่ากูนี้เป็นพระที่มี คุณธรรม ใช่ไหม คิดอย่างนี้เรารู้ทันกิเลสก็อย่าให้คนอื่นกราบรู้แล้วท่านจะกราบได้เพราะท่านมีพรรษาน้อย ถ้าปล่อยท่านกราบท่านก็กราบแล้วไม่ต้องกราบไม่ต้องกราบหยุดหยุดห้ามไม่กราบถ้าท่านจะกราบเดี๋ยวค้อนข้องอนี่บอกไม่ฟังนี่ยกค้อนใส่เลยท่านก็หยุดอันนี้ จริงด้วยอันนี้ตาพูดต่อหน้าเลยท่านก็หยุด อยากจะกราบก็ไม่กราบแต่เรากราบคนอื่นได้อาจจะเป็น อายุน้อยแต่พรรษาท่านมากเกินแค่พรรษาแล้วก็กราบได้พรรษาเท่ากันเราก็คิดว่าเรากราบได้แล้วก็กราบ เราลดตัวเราของเราให้ต่ำมากที่สุดเหมือนกับความไม่มีค่าแล้ว กราบได้ แล้วแก่ป่านนี้เราแล้วกราบแต่คนยังหนุ่มวัยรุ่นอายุยังน้อยแต่พรรษาเกินแค่ สองสามเดือนเนี่ยบวชก่อนอันนี้เราเราคิดว่าท่านบวชก่อนพรรษาเท่ากันสิบสองเท่ากันแต่เรากลับได้ คิดว่าท่านบวชก่อนซะ กราบท่านท่านก็ยืนให้กราบนั่งท่านก็ไม่นั่งนะบางคนนะ น่าจะนั่งให้เรากราบ เราก็กราบกราบได้คนอื่นเห็นว่าโอ้หลวงตากราบ เด็กก็แล้วแต่ถ่ายผ้าออกไปหลวงตาโอ้ยนี่เราทำได้เอาชนะใจเราได้สุดยอดนะ เราทำได้เราไม่ถือตัว อันนี้เราลด ความเป็นอัตตาตัวตน เราไม่ถือตัว ให้มันได้ว่าเรามาละตัวนี้อยู่แล้ว การปฏิบัติ ก็เลยกราบท่าน นอนไม่มีกฎไม่มีมุ้งไม่มีเต็นท์ไม่มีผ้าห่ม ไปเหมือนกับนกไปเนาะ บางคนที่อยากจะถามว่ายุงกัดไหมหลวงตา นอนไม่มีกฎไม่มีมุ้งถาม มาดามดูเออ หลวงตาว่ายุงมันมีหน้าที่กัดมันก็กัดไปเรามีหน้าที่นอนมีหน้าที่ปฏิบัติเราก็ปฏิบัติไปปฏิบัติเพื่อละความโลภความโกรธความหลงนี่แหละหลงยึดมั่นถือมั่นในตัวเรานี่แหละ ละตัวนี้ออก อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในตัวเรา มันกินอิ่มแล้วมันก็ไปมันไม่ได้แบกสลิงมาแล้วตาคิดอย่างนี้ ถ้าแบกสลิงมาแล้วก็กลัวมันจะหมดมันร้องนิดเดียวอิ่มแล้วก็ไป เรามีหน้าที่นอนมีหน้าที่ปฏิบัติเราก็ปฏิบัติไปต่างคนต่างรับผิดชอบหน้าที่ของใครของมัน หลวงตาเห็นอย่างนี้บอกมันอย่างนี้ อิ่มแล้วมันก็ไป เราละได้วางได้รู้แล้วก็ละรู้แล้วก็วาง ประการที่หก ของไตรจีวรคือบริขารแปดอย่างนี่แหละ ตอนไปบวชอุปัชฌาย์ให้มานุ่งสบงคงทรงจีวรของพระสังฆาฏิแล้วสะพายบาตรออกจากโบสถ์ท่านบอกว่าเป็นพระร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไปอยู่ไหนก็อยู่ได้ไปไหนก็ไปได้ท่านสอนพิจารณากรรมฐานห้าอย่างเกสาโลมานะขาทันตาตะโชว่ากลับไปกลับมา ให้พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังนี้ให้เห็นว่าเป็นสิ่งปฏิกูลสิ่งสกปรกสิ่งโสโครกแต่คนเราหลง มานั่งพิจารณาดูแล้วผมขนเล็บฟันหนังนี้มันเป็นของสกปรก หัวถ้าเราไม่สระสามวันก็เหม็นละเนาะ ตาก็มีขี้ตาขี้มูกขี้ฟันขี้หูขี้เหงือกขี้ไข่มีแต่ขี้ทั้งนั้นในตัวของเรานี่ ถ้าเราเห็นลักษณะนี้ก็เกิดความเบื่อหน่ายในธาตุสี่ขันธ์ห้า ธาตุสี่ก็คือดินน้ำไฟลมมาผสมกันเป็นกาย คนตายไปแล้วลงกับไฟหายไปก่อนเหลือแต่ธาตุดินกับธาตุน้ำที่พ่อแม่ให้มา ธาตุดินก็คือพ่อให้ธาตุน้ำก็คือแม่นะก็คือแม่โมก็คือพ่อ ผสมกันเป็นตัวตน ส่วนธาตุลมกับธาตุไฟเป็นธาตุอาศัยมาทีหลังคนตายไปแล้วลมกับไฟหายไปก่อนเหลือแต่ธาตุดินกับธาตุน้ำเป็นธาตุเดิมกลับไปสู่สภาพเดิมเหมือนเก่า คืนไปสู่สภาพเดิมเหมือนเก่า ทีนี้ขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เราหลง อันนี้ให้คิดว่าเห็นว่ามันเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา แต่เราไปหลงยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นอัตตาตัวตน ก็เลยเป็นทุกข์ ถ้าคนไหนพิจารณาดูแล้วก็จะเกิดความเบื่อหน่ายเมื่อเกิดความเบื่อหน่ายแล้วก็คลายความกำหนัดเมื่อคลายความกำหนัดแล้วก็หลุดพ้นเมื่อหลุดพ้นแล้วก็เกิดความว่าหลุดพ้นแล้วความเกิดของเธอสิ้นแล้วพรหมจรรย์เป็นว่าเธออยู่จบแล้วหน้าที่เป็นว่าเธอทำเสร็จแล้วไม่มีหน้าที่อื่นที่จะทำต่อไปอีก อันนี้เกิดความเบื่อหน่ายในธาตุสี่ขันธ์ห้าไม่อยากเกิด เบื่อหน่ายในธาตุสี่ขันธ์ห้า ถ้าหลวงตารักษาสัจจานี้ไว้ได้ บุญกุศลเกิดขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยมาหัดเป็นคน ประหยัด มัธยัสถ์สันโดษมักน้อยอยู่น้อยกินน้อยนอนน้อยห่มน้อย ก็เบากายเบาใจ อันนี้ หลวงตารักษาไว้ได้สัจจะที่หลวงตาว่ามานี้ บุญกุศลเกิดขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะว่าล้านก็มากก็ได้เอามาแจกให้แก่ญาติโยมคนละเล็กละน้อยวันนี้หลวงตาจะบุญกุศลที่หลวงตาตั้งใจประพฤติปฏิบัติที่มันเกิดขึ้นมาแจกให้แก่ญาติโยมคนละเล็กละน้อย ตั้งใจรับพรนะหลวงตาใช้พร หลวงตาขออนุโมทนาเอาส่วนแห่งบุญเอาส่วนแห่งธรรมที่พระเจ้าพระสงฆ์ได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีหากไม่ว่าบุญกุศลอันใดเกิดขึ้นในการประพฤติในการปฏิบัตินี้ขอญาติโยมจะมีส่วนร่วมในบุญกุศลอันนี้หากไม่ว่าท่านมีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยขออำนาจบุญกุศลอันนี้จงไปทำลายสิ่งเหล่านั้นให้ทุเลาเบาบางลงให้ทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเธอ
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
พรุ่งนี้เช้าถ้าเผื่อว่าญาติโยมมาทำบุญใส่บาตรอยู่ตรงนี้หลวงตาก็บอกล่วงหน้าไว้ก่อน ห้ามเอาปัจจัยคือเงินอย่ามาใส่บาตรของหลวงตาและก็พระที่มาด้วยตลอดทั้งสามเณรด้วย ถ้าใครรู้แล้วเจตนาเอามาใส่ จะได้รับกรรมทั้งผู้ให้และผู้รับตกนรกด้วย ห้ามเอาซ่อนไว้ในถุงอาหารเป็นเด็ดขาด ถ้าคนไหนรู้แล้วจะได้รับบาปรับกรรมทั้งผู้ให้และผู้รับ ถ้าคิดอยากจะทำบุญร่วมด้วยปัจจัยกับหลวงตาหลวงตามีช่องทางที่ใช้ ญาติโยมได้ทำบุญร่วมด้วยปัจจัย เพราะการเดินธุดงค์จาริกธุดงค์ของหลวงตาปีนี้ จาริกธุดงค์มาจากจังหวัดภูเก็ตภาคใต้จนกระทั่งมาถึงบ้านของเรา วันนี้ หลวงตามีช่องทางที่ใช้ญาติโยมได้ทำบุญร่วมด้วยปัจจัยทำลักษณะไหน การไปธุดงค์ทางภาคเหนือก็ไปหลายปีหลายหนภาคตะวันออกก็หลาย หลายครั้ง ภาคอีสานเราก็หลายครั้ง แต่ไม่เคยให้ญาติโยมได้ทำบุญร่วมด้วยปัจจัย ได้เฉพาะข้าวน้ำโภชนาหารเหมือน ทุกวันนี้ที่เดินผ่านมา น้ำปานะขนมนมเนยผลไม้รากไม้ยารักษาโรค สำหรับปัจจัยเพราะหลวงตาไม่ได้เอาแต่มาปีนี้ไปจาริกธุดงค์ทางภาคใต้มีช่องทางที่ใช้ญาติโยมได้ทำบุญร่วมด้วยปัจจัยทำลักษณะไหนเป็นบุญใหญ่ด้วย ถ้าบอกไปแล้วไม่ทำก็ไม่เป็นไร ถ้าใครมีศรัทธาคนละบาทสองบาทก็ขออนุโมทนาถ้าไม่มีก็ยกมือขึ้นก็เป็นบุญขออนุโมทนาบุญ ก็ได้บุญเหมือนกันทำลักษณะไหนใช้สุริยาแนะนำให้ฟังเรียนเชิญเจริญพรสุริยา